คะ ไข่เห็ดใครทำกับข้าว หืม
ไอ้ฝากทำให้กินหนูก็เลยทำเป็นแล้ว
เหรอคะหนูทำกินทุกวันเลยเหรอคะ
อุ้ย
อ๋อ น่ากินจังเลยไข่เจียวฟูฟ่องเลยวันนี้หนูจะกินหมดไหมคะ
หมดค่ะ
เหรอคะ
มีข้าวเยอะ กลับด้านกลับด้าน
เอานับหนึ่งถึงสิบโชว์หน่อย
อีเอซันเซอร์
โอ้โหเก่งมากกลับด้านก็เป็นด้วย นับหนึ่งถึงสิบใหม่
อีเอซันเซอร์ อี ปาจิวซื้อ
โอ้โห